ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมพ่อใหญ่ทศกรรณ์คือเก่านะครับ ทางช่องพ่อใหญ่ทศกรรณ์เกษตรอินทรีย์นะครับ หลังจากที่หลายๆ คนนะครับ ได้เบิ่งคลิปที่ผมเฮ็ดออกไปนะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อนี้ได้รับคำถามเกี่ยวกับการปลูกผักหวานนะครับ ปลูกผักหวานเฮ็ดจั่งใดจั่งปลูกติดนะครับ หลายคนปลูกบ่ติด ผมคือกันครับ ที่แรกๆ เนี่ยผมก็ปลูกบ่ติดคือกันนะครับ ที่แรกๆ ปลูกบ่ติดสำหรับผักหวาน ซื้อมาจักว่าจักเที่ยวนะครับ ก็ไปซื้อตามร้านที่เพิ่นขายต้นชำ เพาะชำกล้าไม้นะครับเนาะ ไปซื้อมาแล้วมาปลูกนะครับ ก็ตาย ตาย ปลูกไปปลูกมากะบ่ยังนะครับ จนถอดใจพุ้นละว่ามันเฮ็ดยาก แต่พอมาสังเกตนะครับ เฮ็ดดูต่อดูก็เลยมีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ จากประสบการณ์ มาสังเกตว่าการที่ปลูกให้มันติดนี่ มันเริ่มจากที่เฮาเลือกต้นพันธุ์ครับพี่น้อง ต้นพันธุ์ส่วนใหญ่ที่เพิ่นเอามาขายอยู่นำร้านเพาะชำต่างๆ นี่ ตามที่ผมเห็นนะครับ มันออกใบหลายใบแล้วเด้ ต้นยาวนะครับ งาม เฮาเหลียวเบิ่งงามแล้วบัดเถาะ แต่มันฮากมันไปขดอยู่ในถุงครับ ฮากมันขดอยู่ในถุงครับ เวลาเฮามาปลูก ฮากมันบ่เหยียดบ่ยืด หากินยากนะครับ ก็เฮ็ดให้มันเลี้ยงตัวเองบ่กุ้ม มันก็เลยตายนะครับ แม่นบ่ตายก็ใหญ่ยากว่าเถาะ หลายต้นที่ผมปลูกก็ขิงอยู่หั่น 2 ปี 3 ปีก็ส่ำเก่า บ่ใหญ่ แต่ว่าบาดนี้พอมาฮู้นะครับ ผมก็เลยได้มาเลือกเอาต้นพันธุ์ที่เพิ่นกล้าจากเมล็ดที่แตกยอดออกมาเพิ่งจะเป็นปีดีขึ้นจังซี่นะครับ บ่ทันได้ออกใบ บ่ทันได้แตกเป็นใบหลายนะครับ พอโป่งยอดขึ้นมา บางคนว่าน้อยส่ำนี้อย่าฟ้าวไปปลูก มันสิบ่ติด บ่แม่นครับ นั่นล่ะติดดีครับ เพราะว่าฮากเพิ่นบ่ทันได้ขด ฮากแก้วกำลังยั่งออกไป บ่ทันได้ฮอดก้นถุง มาก้นหลุมเฮ็ดดินนวลๆ นะครับ ดินก็ดินทั่วไปเฮา แต่ว่าขุดหลุมนี่ขุดให้มันนวลๆ ไว้นะครับ มีฝุ่นขี้งัวก็ใส่ลงไปผสมนำก็ดีนะครับ ผสมใส่กัน พอดินนวลๆ แล้วเฮาก็ปลูกเลยนะครับ ปลูกเอาออกจากถุงพลาสติกนี่ล่ะ ปลูกแล้วก็หดน้ำให้ชุ่มๆ นะครับ ผลปรากฏว่าถ้าเลือกต้นพันธุ์ได้แบบที่ผมเฮ็ดนี่ คือปลูกติดนะครับ เกือบ 100% ที่ผมปลูก นี่อยู่ในสวนผมด้านหลัง แต่ก่อนปลูกผมมีการปลูกต้นตะกบนะครับ เป็นฮ่มเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องมีพี่เลี้ยงนำเด้อครับ นอกจากเลือกต้นพันธุ์ หนึ่ง เลือกต้นพันธุ์ที่อายุยังน้อยๆ ที่เพิ่งจะแตกยอดออกจากเมล็ดนะครับ นั่นเลือกเอาลงปลูก สอง การเตรียมสถานที่ปลูกต้องมีฮ่มมีพี่เลี้ยง หาลางหม่องเพิ่นก็สิเพาะพี่เลี้ยงใส่ในกันกับไอ้ถุงนะครับ แบบนั้นมาก็ดี แต่ใหญ่ซ้านะครับ ติดซ้าใหญ่ซ้า เดี๋ยวผมมีต้นไอ้ให้เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันอยู่ สิพาไปเบิ่งนะครับ นี่ผมปลูกต้นตะกบไว้ก่อนนะครับ พอต้นตะกบติดแล้วนะครับ ติดพอเพียงหัวเข่าขึ้นมาเนี่ย ตะกบนี่สิใหญ่ไวนะครับ ผมก็เอาผักหวานมาปลูกแนบข้างๆ ปลูกแนบข้างๆ แล้วก็ปลูกย้ายไปนำคลองนี่แหละ นำคลองนะครับ กะสิเฮ็ดให้มันติดตามที่เห็นเดี๋ยวนี้คือติดแล้ว แตกยอด บางต้นถืกตัดหญ้ามาถืกนะครับ ตัดหญ้ามาถืก ต้นขาดไป ผมคิดว่ามันตายแล้ว ที่จริงแล้วบ่ตายนะครับ เพราะว่าฮากแก้วเพิ่นหยั่งลงเลิกแล้ว ถ้าฮากลงเลิกแล้วผักหวานนี่ตายยากนะครับ แม่นตัดขาดแล้วก็ป่งมาใหม่นะครับ ห่าลางต้นบ่ได้หดน้ำ ตัดหญ้าไปแห้งๆ แล้วผมหดน้ำแต่ต้นอื่น ไปสังเกตเบิ่งว่าแม่นปลูกอยู่นี่นะ พอไปเบิ่ง เออ เห็นป่งยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นคือติด ถ้าติดแล้วนี่บ่ตาย ป่งยอดใหม่ แตกยอดใหม่เรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ บริเวณที่ผมปลูกผักหวานนะครับ หลังจากที่มีประสบการณ์จากการเลือกต้นพันธุ์ แล้วก็เตรียมพื้นที่ในการที่สิปลูก คือปลูกต้นตะกบไว้นะครับ ก็เริ่มเอามาปลูก พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ต้นที่อยู่ใต้ฮ่มตะกบนะครับ ต้นที่อยู่ใต้ฮ่มตะกบเนี่ยครับ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ งามใสนะครับ นี่อยู่ในฮ่มตะกบ ต้นที่บ่ได้อยู่ในฮ่มตะกบนะครับ อยู่ระหว่าง อันนี้ก็ต้นใต้ฮ่มนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นดี อันนี้อยู่ระหว่างต้นนะครับ ก็เป็นบ่อันนี้ปานใด บางหันได้รับผลกระทบแฮง แดดแฮง ผมก็เลยเอาก้านบักพร้าวมาตัดแล้วก็บังแดดให้นะครับ บังแดดให้ นี่ต้นที่อยู่นอกบริเวณนะครับ พอหลังจากบังแดดให้นะครับ โดยก้านบักพร้าว เริ่มแตกยอดแล้วครับ เริ่มแตกยอดออกมานะครับ อันนี้เนี่ยบักแตงไว้ข้างๆ ได้ประโยชน์หลายอย่าง อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ก็ 100 กว่าต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้ในสวนผมนะครับ อันนี้ปลูกไว้นะครับ นี่ อันนี้บ่ได้อยู่ในฮ่มตะกบนะครับ แต่ว่าบังแดดให้โดยก้านบักพร้าวนะครับ ก็เฮ็ดให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่อยู่ในฮ่มตะกบอีกต้นหนึ่ง การเจริญเติบโตกับสีสิต่างกันนะครับ สีเพิ่นสิเขียวงามนะครับ สีเขียวงาม ต้นผักหวาน อยู่ในฮ่มตะกบนะครับ พี่น้องก็สามารถศึกษาเบิ่งนะครับ พื้นที่แต่ละหม่องสิบ่คือกันนะครับ ของผมนี่ ผมปรุงดินไว้แล้วก็ปลูกต้นตะกบเตรียมไว้แล้วนะครับ เนี่ยต้นผักหวานกำลังขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็ขึ้นแล้วเด้พี่น้อง ต้นผักหวานเด้นี่ กำลังแตกยอดได้งาม ถ้ามีฮ่มมีพี่เลี้ยงนะครับ ต้นใดที่เพิ่นกล้าไว้ปลูก มีไม้พี่เลี้ยงให้นำก็ดีคือกันครับ แต่ว่าอย่าฟ้าวให้เพิ่นขึ้นยาว อย่าฟ้าวให้ฮากเพิ่นขดเด้อนะครับ พี่น้อง ให้เพิ่นได้ออกมา พอฮู้ว่าแตกออกจากเมล็ดเพิ่นนั่นนะครับ อย่าให้ได้ยาว อย่าให้ฮากยาว ฮากเพิ่นอย่าให้ยาวนะครับ ให้เอามาปลูกโลดนะครับ นี่ มีฮ่มนะครับ ในฮ่มตะกบ ถือว่าใช้ได้ นี่คือกันนะครับ เขียว นี่ก็เขียว มาเบิ่งต้นถืกตัดนะครับ ต้นถืกตัดหญ้าเนี่ย ต้นนี้ถืกตัดหญ้าไป ตัดหญ้ามาแล้วมาถืกขาด ผมคิดว่ามันสิบ่ป่ง แห้งก็แห้ง พอมาเห็นป่งปีลีขึ้นเลยหดน้ำใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นขี้งัว แตกออกแล้วครับนี่ ระยะเดือนเดียวจากที่เพิ่นถืกตัดนะครับ ถืกตัดแล้วก็มาเร่งใส่น้ำนี่ แตกขึ้นได้ส่ำนี่นะครับ แสดงว่าการเลือกต้นพันธุ์นี่เป็นสิ่งสำคัญในการปลูกผักหวานเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาเลือกบ่ถูกต้อง ไปเลือกเอาต้นที่มันชำไว้โดนแล้ว เอาง่ายๆนะครับ จั่งเอามาปลูกนี่บ่ติด อันนี้ก็ถืกตัดไปนะครับ ช่วงมาตัดหญ้าทำความสะอาด แล้วป่งขึ้นใหม่นะครับเนาะ นี่ครับ สวนของผมเนาะ ปลูกผักหวานนะครับ แล้วก็ปนด้วยข่านะครับ ก็มีข่า มีหลายต้นนะครับ ต้นยาง ต้นหยังปลูกไว้ให้เป็นสวนผสมนะครับ อยู่ในสวนแห่งนี้เนี่ยกำลังเอาน้ำใส่ หดน้ำให้เพิ่นนำนะครับ ก็ตามที่ถามมาครับ หัวใจสำคัญของการปลูกผักหวานให้ติดก็คือ หนึ่ง เลือกต้นพันธุ์เด้อพี่น้อง ต้นพันธุ์อย่าเอาต้นแก่ต้นสูง อย่าเอาเพาะไว้โดนเป็นปี เพาะไว้พอเพิ่นงอกออกจากเมล็ดเอามาปลูกเลยนะครับ สอง ปลูกต้นตะกบให้เป็นฮ่มหรือไม้พี่เลี้ยง ไม้หยังก็ได้นะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยง ปลูกไว้นะครับ ให้ปล่อยฮ่มเพิ่นนี่ ถืกแดดจ้าหลายบ่ดีนะครับ เพิ่นเจริญเติบโตบ่ได้ดี เพราะฉะนั้นเฮ็ดให้ถืกครับ นี่ก็ต้นผักหวานใต้ฮ่มตะกบนะครับ ข้างใต้นะครับพี่น้อง นี่คือบ่มีฮ่มตะกบนี่ นอกฮ่ม ผมก็ใส่ก้านบักพร้าวนะครับ สังเกตบ่ นี่ แตกยอดแล้วนะครับ แตกยอดแล้ว ก้านบักพร้าวมาตัดเป็นช่วงนะครับ บังฮ่มให้ แล้วผมปลูกบักพริกไว้นำ จักหน่อยต้นบักพริกใหญ่ขึ้นก็สิซอยบังนำ เป็นพี่เลี้ยงได้พร้อม บักพริกก็สิได้เก็บหน่วยครับ เนี่ย แตกยอดแล้วครับ แตกยอดออกแล้ว นี่คือการปลูกผักหวานนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ มันสิติดคือผมเว้าบ่นะครับ ต้นตะกบผมสิปลูกไว้เป็นแถวจั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งซุมที่มันใหญ่ท่วมหัว พอเก็บแกงแล้วก็อาศัยต้นตะกบคือกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง